บริษัท DK ไดคัทนะครับก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการทำบล็อกสำหรับตัด
ครับ
พวกตัดกล่อง
อืม
ตัดสติ๊กเกอร์ตัดกล่องลูกฟูกกระดาษสำหรับกล่องใส่บรรจุอาหาร
ครับ อืม
รวมไปถึงพวกโฟมที่ใช้ในการบรรจุอาหารต่างๆแล้วก็
ครับ
เบาะรถยนต์
ครับ
อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับโดยทั่วๆไปก็คือเกือบทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรา
อืม
เป็นเครื่องมือของอุตสาหกรรมหลายๆชนิดนะครับ
อ่าครับ ตอนนี้มีกำลังคนทั้งหมดกี่ท่านนะครับ
ก็ประมาณ50
ประมาณห้า
ประมาณพนักงานประมาณ50 คน
อ๋อประมาณ50ท่านนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้ในส่วนของกำลังการผลิตเนี่ยต่อวันเนี่ยประมาณสักได้
ต่อวันก็ประมาณ120ชิ้นอย่างนี้ถือว่าเป็น1ชิ้นนะครับเป็นบล็อกเป็นชิ้นอย่างนี้ก็ประมาณ 120
อ๋อเป็นชิ้นอย่างนี้อ๋อเป็น120 ชิ้นนะครับทีนี้อันดับต่อไปเนี่ยอยากจะสอบถามสาเหตุว่า ทำไมถึงคิดจะมาทำระบบ ISO
ก็เริ่มแรกเนี่ยตอนบริษัทที่เริ่มทำนะครับก็ยังมีพนักงานไม่กี่คนแล้วก็เหมือนเริ่มสัก10คนแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นมีกำลังการผลิตมากขึ้นเริ่มมีพนักงานเยอะขึ้น
ครับ อืม ครับ
ก็จะมีปัญหา
อืม
ในกระบวนการผลิตหลายๆอย่างเช่น
ครับ
ใช้วัตถุดิบผิดประเภท
อืม
ของเสียเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ พนักงานก็เริ่มทำไม่เป็นระบบคือมีข้อผิดพลาดในกระบวนการผลิตหลายๆอย่างเยอะขึ้น
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องนำระบบมาใช้ในกระบวนการเพื่อลดความผิดพลาดและก็ของเสียในกระบวนการผลิตให้น้อยลง
ครับ อืมครับ
ครับ
ทีนี้แล้วทางบริษัท Xserve ติดต่อเรามายังไงอะครับ
ก็จริงๆมีบริษัทที่เป็นคู่ค้า
อืม
แนะนำมา
อืม
คือมีบริษัทที่เป็นคู่ค้าซึ่งก็มีปัญหาลักษณะเดียวกันเราก็คุยกันเป็นเพื่อนกัน
ครับครับ อ๋อครับ
เขาก็แนะนำมาว่า ลองทำระบบ
อืม
ISO ดูเพื่อลดปัญหาเนี่ยครับแล้วก็เราก็ถามไปว่าเอ๊ะแล้วที่ไหนแล้วที่พอจะแนะนำเขาก็
ครับ อืม
ใช้บริการของ Xserve อยู่
อืม
ก็เลยเขาก็เลยแนะนำมาว่าเป็น Xserve เราก็เลยติดต่อไปที่
อืม พอเอ่ยชื่อได้ไหมครับเนี่ย
ก็ Thermal Tag
อ๋อเทอร์มอนแพ็กอ๋อครับครับอ๋อบริษัทเทอร์มอนแพ็กนะครับทีนี้พออาจารย์ที่ปรึกษาเขามาวางให้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีการความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็หลังจากที่วางแล้วก็เริ่มตั้งแต่แรกๆเริ่มทำนะครับมันก็จะมี
ครับ
ข้อดีก็คือทุกคนก็จะเริ่ม มีระบบการทำงาน
อืม
มากขึ้นมีเอกสารมีอะไรที่จะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำมันก็ทำให้แน่ๆเลยก็คือให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ ครับ
แน่ๆแล้วก็ สักพักหนึ่งก็คือเหมือนเริ่มฟอร์มเอกสารเริ่มอะไรทุกอย่างทุกคนประชุมกันบ่อยขึ้นก็จะทำให้ทำงาน ถูกต้องมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มเป็นระบบโดยการมีเอกสารควบคุม
อืม
มีความเข้าใจของหลายๆแผนกก็คือข้อผิดพลาดน้อยลง
ครับ
แล้วก็ของเสีย
อืม
ซึ่งมันก็นับเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างเยอะมันก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม ครับ
ข้อผิดพลาดจากการ complain ของลูกค้า
ครับ
ระยะเวลาที่ต้องส่งมอบ
อืม
หรือว่าความผิดพลาดในกระบวนการผลิตเช่นวัตถุดิบใช้ผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ลดลง
อืม ก็ลดลง
ครับ
ทีนี้ในส่วนของข้อเสนอแนะที่ทางให้ทาง